มีหลายคนถามว่า ทำไมผมต้องดื่มน้ำด่าง Hydrogen นี่น้ำด่าง Hydrogen <laughs> ก็เพราะมันดีเลย ดีผมก็บอกว่าดี นี่ วันหนึ่ง ก็ประมาณสำหรับตัวผมเองเนี่ยก็4 ซองก็ซองหนึ่งครึ่งลิตรก็ประมาณ2 ลิตรและภรรยาก็ทานด้วย น้ำด่าง Hydrogen คำว่าน้ำด่างเนี่ย ค่าของความเป็นด่างมันต้อง สำหรับตัวนี้นะ 9.5 เหนือชั้นว่าโควิดแล้วกันนะ โควิดมันเท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่กันมันรับไม่ถึง8แล้วกันนี่ 9.5 น้ำด่างนะฮะแล้วมันดียังไง มันมีแก๊สนะฮะมันมีแก๊สอยู่นี่เป็นแก๊ส Hydrogen น้ำก็ประกอบด้วย Hydrogen กับออกซิเจนเนี่ยนะครับ ทีนี้พอเปิดแล้วเนี่ยต้องทานให้หมด หรือไม่ก็ต้องทำให้หมดซองก็ต้องปิดไว้ไม่งั้นแก๊สมันออกไปนะครับ น้ำด่าง Hydrogen อนุมูลเล็กทะลุทะลวง ผมก็ส่งไปให้ พรรคพวกกันที่ อะไร เส้นเลือดตีบ เส้นเลือดสมองตีบหัวใจตีบก็ ดื่ม เขาก็ดีขึ้น ดีขึ้นนี่ดีขึ้นจากน้ำด่างหรือจากอะไรนี่หรือจาก อะไรก็ไม่รู้ละก็ ผมส่งนี่ไปให้ดื่มเขาก็ดื่ม นะ แล้วก็ช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้น <laughs> อะไรดีก็บอกว่าดี <laughs> หาซื้อที่ไหนโอ้โห เยอะแยะไปหาเอาเนี่ยมาเปิดใน Google น้ำด่าง Hydrogen มีเยอะแยะไปหมดนะฮะเขาโอ้ ผมไปดู ตามชุมชนต่างๆนะเขาไปตั้งศูนย์ เขาให้ดื่มฟรีเพื่อสุขภาพ ทีนี้ไอ้ที่แพงนี่มันอยู่ที่ภาชนะ นี่ชาวบ้านก็ไปที่ศูนย์ก็ ไปดื่มกันไม่ดื่มดื่มจนแปร่แหละพุงแปร่นี่จะเอาไปบ้านทำไงอ่ะ ก็ต้องภาชนะพิเศษ ที่มัน เก็บแก๊สด้วย ไม่ใช่ใส่แก้วน้ำไปนี่มันระเหยออกหมด มันจะไม่สมบูรณ์ เชื่อผมเถอะ อะไรดี ก็บอกว่าดี